สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล เก็บมันครับ เก็บมันขึ้นรถพี่น้อง ตัดละมันแล้วมาเก็บมันซอยเพิ่น เบิ่งพระเอกเก็บละมัน เก็บหัวมัน บ่แม่นละมัน เก็บหัวมัน เก็บหัวมันนะ ก็ได้หัวน้อยแต่ไป นี่หัวใหญ่วะ ละมันพันธุ์ หัวมันพันธุ์หยังนี่พระเอก
พันธุ์หยังวะ ถามหัวหน้ากอบ
ถามหัวหน้ากอบ
ครับ
สาวน้อยปลดหนี้วะ สิได้แดก
โอ้ย หัวบ่ได้เว้า
<laughs>
พอใจสาวน้อยปลดหนี้
สาวน้อยปลดหนี้บ่พันธุ์มัน บ่แม่นบ่อันใจแอน
สาวน้อยปลดหนี้ค่ะ ปลดหนี้ได้หมดทุกอย่าง
แม่นวะ
แม่น
แค่นั้น แค่นั้น เจแอนที่ลุงพลตัด
โอ้ แต่ผมเอาไปละใจแอน
ครับ
ซุมนี้แต่น้อย สาวน้อยปลดหนี้
แต่ว่ามันเน่าแล้วสาวน้อย
อ้าว แนนซี่ได้ที่สาวน้อยปลดหนี้ เว้ย เฮาพัดได้ใจแอน
ใจแอนน่ะได้อยู่ฝั่ง 10 แถวนี่ล่ะ ฝั่งนั้นน่ะ
อ๋อ ก็ผมได้เด้ ซุมมันยืนเบิดน่ะ
แต่ว่าให้หัวน้อยดกเด้เพราะว่าปุ๋ยบ่ฮอดมัน
บ่
โอ้ บ่เบิดดอกกบ
ใส่ปุ๋ยหน่อยมา มันบ่เบิดไปเอา เอาไปแล้วออกไปรถ มันบ่ มันกระเทินเนาะ
ปุ๋ยมันบ่ฮอด ปุ๋ยนั่นมาฮอดช่วงนี้ทุกคน
มันเมื่อยเขาก็เลยเทเลาะกลาง
ว่างว่าตะกร้า
มานะแดง
ว่างว่านี่
มาเจ้าเนี่ยมาแบกนี่ ให้ลุงพดเอา
อะไรเฮาใส่แล้วได้กินหมดล่ะ
จังว่าเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
เขาคือกันนั่น ปุ๋ยได้ใส่ข้างหน้างามเลย จะเริ่มกินจะเริ่ม เอาอันนี้มันเหมือนกัน
เอายื่นบ่เบิดกัน โอ้ย เก็บเห็นเบิดเด้อ
หัวใหญ่อยู่ดี เดี๋ยวมาถ่ายตอนเพิ่นไถซั่นดอก
โอ้ เสียใจค่ะ เขาเอาตั้งแต่เมื่อวาน
เขาย่านแดดเขาก็เลยพับแผนซะ
เอาสิมา
แดดคุมเหมือนมาเป็นทาน
อุ้ย แดด แดด แดดกระดอกกระเดี้ย
กลายเป็นสโตรกไปเลย ลม ลมพิษ
ไก่คือกันนั่นล่ะ
ลมแดด ไออยู่ว่าหันกินยาเบาบางอยู่ เพิ่นบ่เจ้ามาขึ้น
ได้แล้ว 4 ตันติหัวหน้า
4 ตันแล้ว
ได้
8 ตันอยู่ 6 ตันอยู่
ได้อยู่ดอก 6 ตัน 4 ตัน 6 ตัน มัน 7 ตันกว่าถูกไหม
ได้เงิน 20,000 อยู่เลยล่ะลุงพล
ฮะ ได้แล้ว 20,000
รถละ 6,000 กว่าพุ่นเนาะ 6,500
วัน
ครับ สองรถก็ได้ 13,000 เมื่อวานนี่ สองเที่ยว
13,000 แล้ว
ครับ บ่ได้ 20,000 อยู่
เกือบเนาะ เกือบมันย้อนเข่งใส่หัวคนเนาะ
แม่นแล้วเนาะ พระเอกย้อนใส่กันเนาะ เด้อพี่น้อง เก็บมันนำพระเอก เข่งยกเข่งได้อยู่
อ่ะ ยกให้ผม
มันนั่น ขอนั่นน่ะ มันซื้ออันนั้นไร้สายเด้อลุงพล สัญญาณ
ไวไฟ
เออ เขาส่งมาแล้ว นั่นเดี๋ยวพาไปเอา
โอ้
มันไปเลือกเอา ขอเขา 4,000 ไปเด้อ
ตัวเท่าไหร่ไวไฟไร้สายบ่นี่
โอ้ย อัน 700 900 1,900 2,000
ว่าแต่มีไฟฟ้าบ่
บ่
บ่ บ่มีก็ดึงมาได้
บ่มีก็ได้บ่ ก็ได้บ่
มันป่าน้ำดง
เอ้า มื้อน่ะผมก็ของใหม่มาใส่ได้อยู่
บ่
อยู่ศาลาน่ะ มันบ่มีคลื่นได้อยู่หั่น
หมุนคลื่น
2,000 กว่าบาทนี่ล่ะ
มีไฟไร้สายนะ เป็นของหยัง
เฮาสิใส่ของทรูมูฟก็ได้ ใส่ เฮาซื้อซิมใส่อีกได้ ลุงพลเอ้ย มันเป็นเครื่องรับสัญญาณซื่อๆ แล้วเฮาก็ซื้อซิมใส่บัดนี้
เครื่องดูดสัญญาณ
ซื้อซิมใส่เดือนละ 200 300 ก็ว่าไป
อ๋อ
มันเป็นเดือนเด้
เป็นแบบนั้น
แต่ว่ามันมีคลื่นอยู่ซุหม่องตัวนี้
ซุหม่องสิเสียบหยังจักอันจักอย่างก็บ่ได้หมุน มันเบิ่ง
ลุงพลสิโหลดนี่ก็ทิ้งง่ายเลย
แล้วเธอเบิ่งหนังอยู่ เอ้ย โทรมาเครื่องนึงก็หมุน คนเจ๊งเด้เพิ่นว่า
หัวใหญ่บ่พระเอก หัวใหญ่บ่
ใหญ่อยู่ครับ
ว้า ใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
บรรยากาศเอารถไถมัน ไถเอาเนาะนี่ บ่ได้โยก บ่ได้กล
โยกมันปวดเอว
โยกปวดเอว <laughs> ไถเก็บเอารถบ่
ไถเก็บเล็ดเก็บเอารถตัว
สมัยใหม่เนาะ ทันสมัย
ซุ่มแล้วหรือบ่น้ำมัน
บ่แล้วเนาะ ก็มื้อวานก็เมือบ้าน
เดี๋ยวมันเบิดในได้นั่ง
จุ่มน้ำมัน
หน่อยนึง
ทำน้ำมัน
ขุดมันระบบของเจ้า
เดี๋ยวผมยังชอบขาค่อยเป็นคนมาท่านไปขุดเด้ ว่าคนลงพุ่น
เที่ยงเอาเลย
คนลงแต่จะปลูกล้ำต้นนี้พุ่นล่ะมันจะ
ตีขากล้องเพิ่นกะเนาะ ได้เป็นพระเอก
ครับ ครับ
เอ้า มายกเร็ว
มีกล้องของผม
มีแต่หัวใหญ่
ๆ ได้แต่หัวใหญ่ๆ ครับ
มีแต่หัวใหญ่ๆ
โอ้ คักอยู่วะ ต้องเป็นเกี่ยวอยู่
ยังจะ 20 โล จึงฮอด 2 ตัน
20 โล
แต่ละรถ
มันค่อยมีอยู่แบบที่มันอยู่สวนอยู่ในห้อง
พ่อยังครับ ขาวมากครับ
ยังตั้งหลายหนึ่งเด้อ
ใส่ มันเอาไปบ่เบิดหรอปะ
หนึ่ง สอง สาม
น่าจะกอง
ใส่ให้มันเต็มนี่ก็พอแล้ว
เจ็ด แปด เก้า 10 กอง 11 กอง
เออ ไว้มันเต็มล็อกหน้านี่ก่อน
ขาวกะโอ้ยน้อยๆ เลย
อย่า
ไปเหยียบลง
เก่งไปอยู่นี่
เก็บตัดกอง แต่หัวใหญ่ๆ พี่น้อง มันพ่อปุ๋ย
เอาไปนี่ นี่
ก็ประมาณนี้ครับผม เก็บละมัน มาเก็บหัวมันซอยเพิ่น ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไวพจน์ ชาแนลเลยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม